เอาละครับผม สวัสดีครับ มาอยู่กับช่อง Tomนิตทำไปเรื่อย ลืมเอาขาตั้งมาครับ สามสี มาให้กำลังใจเลยลูก สามสีมาให้กำลังใจครับ ไปไหนแล้ว จะมา อันนี้กลับมาสมุทรปราการนะครับ นี่ คนเก่งของเราไปไกลๆลูกทำงานก่อนลูก ลงคลิปก่อนลูก อย่าอย่าไปทำร้ายเขานะ มันบ่ได้เลยไอ้ตัวขาวนี่ครับชอบทำลายสามสีสามสีกระยานเล่นหนีแล้วครับ มาเว้าถึงฮานอยกันหน่อยครับ แนวทางตัวเลขของเฮา อันนี้บ่ได้เอากล้องมา บ่ได้เอาขากล้องมาครับก็เลย ว่างไว้เอียงๆในเลยครับผม เป็นยังไงบ้างครับกับฮานอย เกือบเนาะเกือบตาย เกือบตายครับจอน้อยแหลกบอเข่าหายเลย มาเบิดนะครับมามาสามน้อยเลยแต่ว่าตัวจอเฮากว่าจะเข่าก็ได้กะ กว่าจะเข่าได้กะ มาห้าน้อย วี ไอ พี เนาะ อืมมานั่งอีกแล้วเหล่านี้ สามสีมาให้กำลังใจสิลูกมาขอกำลังใจหน่อยสิมาหาเนี่ยหายไปเป็นเดือนไม่ได้อยู่ด้วยเดือนหนึ่ง ตอนเขามาครับเขาก็มองหน้า สามสีมาให้กำลังใจ อืมนี่ตัวอ้วนไหมครับอืมสามสีเรา นั่งลง ตอนเขามาตอนมาหาเขา มองเป็นสายเป็น สายตาเดียวกันเลยมองว่าผู้ใดมานี่ ผู้ใดนี่ประมาณนี้ครับแต่กะ กะมาแป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่งเขาก็เขามาหาทุกตัวเลยครับเขามาหา น้องใจที่ถามว่าไปใส่มาประมาณนี้เนาะตอนแรกก็จำหน้ากันบ่ได้ดอกจำเขาจำบ่ได้ ว่าผู้ใดมาพอแป๊บหนึ่งเขาก็จำได้แล้วครับเขาก็มาหาความแมวอ่ะความจานสั่นเนาะ มา มาเว้าถึงตัวเลขกันทางช่องเฮานะครับผม แนวทางการวิเคราะห์ วิเคราะห์และก็คำนวณตามสูตรของทางช่องเฮาครับ เสียดายน่าจะเขาห้าน้อยแหลกให้เนาะเขาห้าน้อยแหลกเฮาก็ได้หยุดได้พ่อแต่ว่ากลัวตัวจ่อเฮาบ่เขา ห้าน้อยแหลกเนาะ ห้าน้อยแหลกออก เก้าเก้าหก ล่างออกแปดสี่นี่แหละครับแปดสี่ มันบ่มีแปดสี่ให้เฮาเนาะหมู่บ้านเนี่ยเฮาให้เด่นก็คือ ห้ากับแปด ตัวเด่นเฮาหมู่บ้านห้ากับแปด เสียดายเขาร้อยแรกก็จบแล้วครับผม รุ่นตั้งรุ่นมาตั้งไกล ส่วนห้าน้อยปกติออกศูนย์ห้าศูนย์ล่างออกศูนย์สอง ศูนย์สองหมู่บ้านตัวแดงเฮา ห้าศูนย์นี่ ตอนแรกว่าขีดไว้แล้วว่าหาศูนย์แต่ว่า หาศูนย์มันบ่มาเนาะ หาศูนย์มันมาแล้วเนาะก็เลยว่าเอ้ย ขอเอาหาหกแทน เบิดเลยครับจบเลยบ่เข้าเลยกลายเป็นเฮาเลือกตัวผิดครับโอ้โอ้เจาะบ่เข้าครับ เด่นเฮามาอยู่แต่ว่าเฮาเจาะบ่ได้เนาะมาสอง มาสองเลยทั้ง พิเศษก็มาแล้วพิปกติก็มาแล้วรุ่นไปอีกครับ ไปเข้า วี ไอ พี ครับถ้าผู้ใดตามครับตัวเจาะ ไปเข้า เลขสามตัวก็หนึ่งสี่สี่ล่างห้าแปด เข้าห้าแปดอยู่แล้วครับตัวเด่นเลย มา ต่อกันเลยครับ ยี่กี่ มืออื่นหุ้นน่าจะหยุดเนาะครับผมเนาะเอาไปครับยี่กี่อย่างเดียวก็ได้ครับ ล่าหุ้นมืออื่นน่าจะหยุดเบิดทุกหุ้นเนาะเป็นวันที่หนึ่งขึ้นปีใหม่ เอาหกกับแปดครับมืออื่น ยี่กี่ ล่ายี่กี่หกกับแปดวิ่งลูดจัดไปครับ ส่วนเป็นวันที่หนึ่งกะ วันขึ้นปีใหม่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ก็ขอให้ทุกคนมีความสุข คิดสิ่งใดขอให้สมหวังดังปรารถนา หวังสิ่งใดขอให้สำเร็จลุล่วงเร็ววันเร็วคืน หลับก็ให้ได้เงินตื่น หลับ ก็ให้ได้เงินหมื่นตื่นก็ให้ได้เงินล้านล้านล้านสิบล้าน ใช่ไหมสามสี่ ประมาณนี้ครับด้วยความหวังดีปรารถนาดีขอบคุณที่เข้ามา อยู่ด้วยกัน ที่ไม่จากกันไป ขอบคุณทุกท่านนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม ขอบคุณที่ยังให้กำลังใจกันนะครับผม ตัวเลขก็ต้องมีเขามีหลุดเนาะ ดูไปแนวทางเลือกอีกทางช่องหนึ่งครับอันนี้มีมีแมวมากกวนอีกครับ ดูเป็นแนวทางอีกทางเลือกทางช่องหนึ่ง ก็ ต้องเชื่อมั่นและศรัทธาถ้าแม่นอาจารย์ใดบางดังๆหรือมักกะ ให้ติดตามต่อไปครับอย่างเช่นถ้าผู้ใดมักทางช่องเฮาก็ต้องติดตามกันอีกต่อไปครับ ถ้าคิดว่าต้องเชื่อมั่นและศรัทธาในตัวเลขของเขานะครับ ถ้าแม่นเขา เปลี่ยนเปลี่ยนไปหลายๆเจ้ามันก็จะบ่เข้าเนาะเฮาสมมุติว่าเจ้านี่เข้าพอเฮาจะไปตามก็หลุดมันก็ทำให้เราหลุดหลุดไปตลอดเฮาต้อง เชื่อมั่นและศรัทธาเขาอย่างเช่นว่าเดี๋ยวเขาก็เข้านะครับต้องเชื่อมั่นและศรัทธาว่าอืม และอีกอย่างหนึ่ง อย่าขาดไปเป็นเด็ดขาดกับการทำบุญ บุญ มีบุญทุกอย่างมันดีหมดนะครับ มีบุญก็ทำให้เรา ได้ต่อบุญต่อวาสนากันไปมีบุญบุญเดี๋ยวก็นำพาในสิ่งที่ดีๆมาให้เฮา ขอให้ท่านทุกคนในปีใหม่ปีหน้านี้ขอให้พบเจอแต่สิ่งดีๆตลอดไป และตลอดกาล นะครับผมมา มา ท้องลุกก่อนลูกมันบังหนังสือตัวเลขเนี่ยมันมองไม่เห็นเร็ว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 ลุกลุกลุก ไปลุกลุกลุกเขาก็หนาวเนาะหนาวก็จะหาอันมานอนนะครับ มา ฮานอยประจำวันที่หนึ่งพศสองพันห้าร้อยหนึ่งมกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เริ่มต้นใหม่ขอให้ เทวดาฟ้าดินเจ้าที่เจ้าทางเปิดโชคเปิดลาภให้ลูกด้วยเถิดให้คนได้เขามาเบิ่งขอให้ เขา มีโชคมีลาภ ไปตลอดกาล ขอให้เขามีโชคมีลาภเสริมบุญเสริมบารมีไปยาวๆครับสาธุ มา มืออื่นครับคำนวณได้หาอีกแล้วครับตัวเด่นเฮาหากับสาม หากับสาม ตัวแดงครับตัวเน้น ห้าสองห้าสาม ห้าสองห้าสามตัวเน้นตัวแดงครับ ห้าจับคู่มากก็จะมี ห้าสี่ ห้าหก ห้าแปด ตัวกันครับ หกสอง ทวนอีกครั้งหนึ่งครับ ห้าสองห้าสาม ห้าสี่ ห้าหกห้าแปด ตัวกันหกสองครับถ้าผู้ใดยังมักแนวทางค่ะกำลังใจกดไลค์กดไลค์กดไลค์กันด้วยนะครับผม กำลังใจกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ไว้ด้วยนะครับผม จับสามตัวกันยัง บ่มาเนาะ มื้ออื่นวันศุกร์ขอมีความสุขนะครับผม มาต่อกันเลยครับ สาม สามศูนย์สามสอง สามเจ็ด สามแปด มา จับสามตัวกันจักหน่อยครับสามตัวของเฮา หนึ่งห้าสอง เก้าห้าสอง โอ้โอ้โอ้ สามห้าสาม ศูนย์ห้าสาม จัดไปครับจบ การคำนวณไว้ครั้งนี้ อันนี้มาอัดตั้งแต่ให้กลางคืนเลยล่ะครับผมมัน มันได้กลับมาเนาะมันก็ ว่างเนาะบ่ได้สวดมนต์กับแม่ ก่อนจะนอนก็สวดมนต์อีกเยอะนะครับ ก็จะขึ้นนอนก็ทุ่ม ทุ่มครึ่งอาบน้ำอีกสองทุ่มแล้วก็สวดมนต์อีกก็ปาไปครึ่งชั่วโมงวันนี้เราก็จะมานั่งอัดอีกมันนานครับนานก็เลยว่าอัดตอนเช้าทุกมื้อนะครับถ้าอยู่บ้านนอกมาจบการคำนวณแล้วครับมา จากลากันไปให้โชคให้ลาภด้วยลูกสามสี จากลากันไปด้วยสามสียิ้มหวานก่อนลูก เพื่อนนะ ยิ้มหวานยังอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจากลาท่านผู้ชมก่อน ฝากให้กำลังใจครับกดไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนะครับ ขอให้ทุกคนมีความสุขหลายๆรวยๆเฮงๆ อยู่กันไปนานๆมีแต่ความหวังดีและก็ปรารถนาดี ขอให้พรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจนบันดลบันดาลให้ท่านผู้ชมที่รับชม ทุกคนมีความสุข หวังสิ่งใดขอให้สมหวังคิด สิ่งใดขอให้สมหวัง ซื้อหวยก็ขอให้ถูกทุกงวด หวังสิ่งใดขอให้ได้มา ดังปาฏิหาริย์ได้มาดังใจสาธุ